Nothing Headphone วัน หูฟัง Over-Ear ตัวแรกจาก Nothing ที่แตกต่างและน่าตื่นเต้น สวัสดีครับ ผมอ้วนจาก iPhone Droid dot net นะครับ วันนี้เนี่ยมี gadget ใหม่มาป้ายยากัน นั่นก็คือหูฟัง Nothing Headphone วัน ที่อยู่ในกล่องนี้นี่เลย ซึ่งเป็นหูฟัง Over-Ear ตัวแรกจากแบรนด์ Nothing นะ บอกเลยว่าหูฟังนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของดีไซน์ แล้วหูฟังนี้จะมีอะไรที่ไม่ Nothing หรือเปล่า ในคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูกันครับ ก่อนไปดูฝากช่วยกันกดไลค์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการหาของใหม่ๆแบบนี้มาให้ดูกัน ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับแบรนด์ Nothing กันหน่อย หลายคนเนี่ยเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้วแหละ เป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบ ที่ลอนดอนนะ มาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่อยากจะสร้างบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยที่มีความแตกต่าง ที่เน้นการสร้างสรรค์และก็ความตื่นเต้น ถ้าใครติดตามแบรนด์นี้เนี่ยจะเห็นว่าสมาร์ทโฟนหรือหูฟังของเขาดีไซน์จะต้องไม่เหมือนใคร และทำให้รู้สึกว่าเทคโนโลยีมันสนุกมากขึ้นจริงๆ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงของหูฟัง Nothing Headphone วัน กันดีกว่า เป็นหูฟัง Over-Ear ตัวแรกของ Nothing ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของแบรนด์เลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ดีไซน์เนี่ยจะเป็น Nothing Style ดีไซน์ที่เป็นแบบมินิมอลเรียบหรู แต่แฝงไปด้วยความตั้งใจที่ไม่เหมือนใคร ถ้าใส่หูฟังตัวนี้ไปเดินห้างหรือว่าข้างนอกนะ ต้องมีคนหันมามองว่าเป็นหูฟังอะไรอย่างแน่นอน และยังมาพร้อมกับความโปร่งใสทำให้เห็นชิ้นส่วนอะคูสติกด้านในบางส่วนด้วย เหมือนได้แอบส่องเบื้องหลังการทำงานของหูฟังเลย ตัวโครงสร้างเขานะจะทำมาจากอลูมิเนียมขึ้นรูป เสริมความแข็งแรง ส่วน part ที่เป็นพลาสติกเนี่ยก็เป็นแบบฉีดขึ้นรูปอย่างแม่นยำเพื่อความสมดุล ที่หูฟังด้านขวานะก็จะมีเขียนไว้ว่า Nothing Headphone วัน และส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า Sound by เค อี เอฟ แต่ละข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับกดควบคุมต่างๆนะ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานอย่างละเอียดกันครับสำหรับความสบายเนี่ยก็เป็นการออกแบบมาให้ใส่ได้อย่างพอดี ให้ความรู้สึกสบายๆ ไม่ว่าจะใส่ฟังเพลงอยู่นิ่งๆ หรือใส่เดิน เคลื่อนไหว ลงตัวดีเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารูปทรงของตัวหูฟังมีความสมดุล และออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ตัวฟองน้ำรองหูฟังเนี่ยเป็น พี ยู Memory Foam เป็นมิตรต่อผิวหนังของเรา แล้วก็กันพวกน้ำมันแล้วก็เครื่องสำอางได้ด้วย ในด้านของตัวก้านปรับเนี่ยนะก็สามารถเลื่อนและก็ล็อกได้ง่าย โดยรวมของดีไซน์เนี่ยก็คือใส่ได้สบายเลย มาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของหูฟังนั่นคือเรื่องเสียงนั่นเอง Nothing Headphone วันเนี่ยมาพร้อมกับ driver Dynamic ขนาดใหญ่ถึง สี่สิบ มิลลิเมตรที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้เสียงเต็มอิ่ม ไดอะเฟรมเคลือบนิกเกิลก็ช่วยเพิ่มความคมชัดของเสียงสูง และพลังเบสแน่นดีเลย ในเรื่องของเบสเนี่ยเขามี Adaptive Bass Enhancement ที่ปรับให้เสียงต่ำลึกและสมจริงโดยอัตโนมัติได้ ถ้าใครที่เป็นสายฟังเพลงที่ต้องการฟังรายละเอียดเสียงครบถ้วน เวทีเสียงกว้าง และแยกแยะเครื่องดนตรีได้ดี อย่างเพลงคลาสสิก แจ๊ส อะคูสติก และยังเหมาะกับแนวเพลงที่ต้องการพลังเสียงเบสแน่นๆ อย่างเพลงร็อก เมทัล เต็มที่กับพลังเพลงได้เลยสำหรับระบบตัดเสียงรบกวนก็เป็นแบบไฮบริดที่ใช้ไมโครโฟน Feed Forward และก็ Feedback คู่กันนะ เพื่อตัดเสียงภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดง่ายๆเลยก็คือ หูฟังตัวนี้เนี่ยจะมีการตรวจจับเสียงรอบๆตลอดเวลา และทำการปรับการตัดเสียงรบกวนได้แบบเรียลไทม์มีโหมด Transparency ให้เราฟังเสียงรอบข้างด้วยนะ อันนี้เนี่ยสะดวกดีไม่ต้องถอดหูฟังออก และที่ว้าวมากคืออะไรรู้ไหม เขามีระบบเสียง Spatial Audio ด้วย เป็นการเปลี่ยนเสียงสเตอริโอปกติให้เป็น Sound Stage สามมิติ ทำให้เสียงเนี่ยกว้างขึ้นมีมิติและก็สมจริง ไม่ว่าจะดูหนัง เล่นเกม หรือว่าฟังเพลง อันนี้เนี่ยคือดีมาก แถมยังมี Dynamic Head Tracking ด้วยนะ ที่จะล็อกตำแหน่งเสียงให้อยู่ตรงกลาง ไม่ว่าเราจะขยับหัวไปทางไหน เสียงก็จะตามเราไปด้วย ถ้าหูฟังตัวไหนนะ มีฟีเจอร์นี้เนี่ยบอกเลยว่าสุดจัด เพราะว่ามันมีมิติเสียงที่สมจริงมาก ที่น่าสนใจสุดๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Nothing Headphone วันเนี่ยได้ร่วมกับ เค อี เอฟ เป็นแบรนด์เครื่องเสียง High-End ที่มีประสบการณ์กว่า หกสิบ ปี มาร่วมจูนเสียงให้ด้วย ทาง เค อี เอฟ เนี่ยได้มีการใช้เครื่องมือขั้นสูงนะ แล้วก็ความเข้าใจด้านอะคูสติกอย่างลึกซึ้ง ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยเป็นธรรมชาติ รายละเอียดเนี่ยครบถ้วน เปลี่ยนจากเรื่องเสียงเนี่ยมาดูเรื่องการควบคุมกันบ้าง Nothing Headphone วันเนี่ยเป็นหูฟังที่บอกลาปุ่มสัมผัสไปเลย แล้วหันมาใช้ปุ่มจริงแบบ Tactile Control ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยชอบปุ่มแบบนี้นะ คือเวลาเรากดปุ่มเนี่ยแล้วรู้สึกว่าได้กดจริงๆ อันแรกเลยก็คือปุ่มที่เรียกว่า Roller นะ จะเป็นปุ่มเอาไว้หมุนสำหรับปรับเสียงได้ หรือว่าจะกดเล่นเพลง หยุดเพลงเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการสลับระหว่าง เอ เอ็น ซี กับ Transparency ที่ชอบคือตอนกดค้างเพื่อสลับโหมดนะ เขาจะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ของเขาดูนะ ปุ่มถัดมาจะเป็นปุ่ม Paddle นะ จะเป็นปุ่มแบนๆ ถ้ากดเลื่อนไปทางขวา จะเป็นการข้ามเพลง หรือกดไปทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการย้อนกลับ Button เป็นปุ่มสุดเจ๋งเลยนะ ถ้าใช้กับ Nothing Phone จะเป็น Channel Hop สลับแอปเสียงที่เราใช้บ่อยๆ
Pretzel on Apple Music.
Booty N N X, H X V Sage and Duduzinho on YouTube Music.
แต่ใช้กับ iOS หรือว่า Android ทั่วไปนะ ก็จะเป็นการเรียก Smart Assistant ที่เด็ดไปกว่านั้นนะ คือเราสามารถปรับแต่งปุ่มนี้ได้เต็มที่ผ่านแอป Nothing X ไม่ว่าจะเป็นการให้เปิด Spotify ฟังข่าว หรือว่าเรียก ChatGPT ก็ยังทำได้ อีกหนึ่งปุ่มที่ทุกคนต้องได้ใช้แน่ๆ ครั้งแรกที่ได้มาเนี่ยก็หานะว่ามันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้เลยก็คือปุ่มที่มีสัญลักษณ์บลูทูธใช่แล้วครับ มันคือปุ่มที่เอาไว้สำหรับ pair อุปกรณ์ใหม่นั่นเอง กดค้างไว้เพื่อ pair ได้เลย และสุดท้ายปุ่มเปิดปิดเครื่องก็เลื่อนเปิดปิดตรงนี้ พูดถึงแอป Nothing X กันหน่อยก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางควบคุมเลยครับ เราสามารถปรับ Equalizer ได้ถึง แปด band เลยนะ สร้าง preset เสียงเองได้ หรือว่าจะแชร์โปรไฟล์เสียงผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกัน แถมยังรองรับ Dual Connection ด้วยนะ เชื่อมต่อบลูทูธสองเครื่องได้พร้อมกันเลย ดูหนังจากโน้ตบุ๊กอยู่ และถ้ามีสายเข้าที่มือถือเนี่ย ก็สลับไปรับได้เลย ไม่ต้องมานั่ง pair ไมค์มาดูประสิทธิภาพโดยรวมกันบ้างครับ ตัวหูฟังนี้เนี่ยให้ไมโครโฟนมาถึง หก ตัวเลย เรื่องการโทรศัพท์เนี่ยหายห่วง เพราะว่าสำหรับการโทร เขาจะมี อี เอ็น ซี ด้วยไมโครโฟนถึง สี่ ตัว พร้อม Clear Voice Technology แล้วก็มี เอ ไอ ที่ train มาแล้วนะ กับสถานการณ์จริงเนี่ยกว่า ยี่สิบแปด ล้านแบบ ไม่ว่าจะอยู่ในคาเฟ่ รถติด หรือว่าลมแรง เสียงเราเนี่ยก็ยังชัด
นี่ตอนนี้นะเราก็อยู่ริมถนนนะลองฟังเสียงดูว่าเอ่อเสียงรถเนี่ยเข้าไปหรือเปล่า
นี่ตอนนี้นะเราก็อยู่ริมถนนนะลองฟังเสียงดูว่า เสียงรถเนี่ยเข้าไปหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ใช้ Nothing Headphone วันในการทดสอบอยู่นะ คุยโทรศัพท์อยากให้ลองฟังเสียงดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็ใช้ Nothing Headphone วันในการทดสอบอยู่นะ คุยโทรศัพท์อยากให้ลองฟังเสียงดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง
รองรับ Hi-Res Audio ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อแบบ แอล แดก ไร้สาย ยู เอส บี ซี หรือว่าแจ็ค สามจุดห้า ก็ให้เสียงคุณภาพสูงแบบ Lossless ได้หมดเลยนะ ด้วยความละเอียด ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ใครที่เป็นสาย gaming หรือว่าดูหนังเนี่ยก็มีโหมด Low Latency ให้ด้วยนะ ลด delay เสียงกับภาพเนี่ยก็จะตรงเป๊ะ แถมยังมีระบบการตรวจจับการสวมใส่ด้วยนะ ที่จะเล่นหรือว่าหยุดเพลงให้อัตโนมัติเลย และการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยก็ระดับ ไอ พี ห้าสอง เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าโคตรอึดเลย เพราะว่าหูฟัง Nothing Headphone วันเนี่ยสามารถฟังได้นานสูงสุดถึง แปดสิบ ชั่วโมงเลยนะ เมื่อเราปิด เอ เอ็น ซี แล้วก็ฟังได้นานสูงสุดถึง สามสิบห้า ชั่วโมงนะ ตอนที่เราเปิด เอ เอ็น ซี เรียกได้ว่าฟังได้ยาวนานจริงๆ หรือว่าจะเสียบชาร์จแค่ ห้า นาทีนะ ก็สามารถหยิบไปฟังต่อได้ราวๆ สองจุดสี่ ชั่วโมง ในโหมด เอ เอ็น ซี ชาร์จทีเดียวอยู่ได้ยาวๆ ไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างใช้งาน เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าหูฟัง Nothing Headphone วันเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือดีไซน์เนี่ยมีความโดดเด่น ไม่ซ้ำใคร แล้วก็มีความโปร่งใสเท่ดี สวยมีความพรีเมียม แล้วก็ใส่สบายด้วย ชอบปุ่มกดสำหรับการสั่งงานนะ ที่ใช้งานอย่างง่ายแล้วก็แม่นยำ ระบบตัดเสียงรบกวน เอ เอ็น ซี เนี่ยทำงานได้ดีเลย แบตเตอรี่อึดมาก ใช้งานได้นานสุดๆ มีฟีเจอร์ฉลาดๆเยอะนะ โดยเฉพาะเมื่อใช้คู่กับ Nothing Phone ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลย รองรับ Hi-Res Audio ทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สาย แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะก็คือเรื่องของน้ำหนัก สามร้อยยี่สิบเก้า กรัมเนี่ย ถ้าใส่ต่อเนื่องนานๆเนี่ยก็รู้สึกว่าแอบหนักไปนิดนึงเหมือนกัน เวลาไม่ได้ใส่ใช้ฟังเสียงนะ ผมชอบเอาห้อยคอแบบนี้เนี่ยทำให้การแต่งตัวดูดีแล้วก็มีลูกเล่นมากขึ้น เท่ด้วย ถ้าใครที่ชอบความแตกต่าง ชอบหูฟังที่มีดีไซน์ล้ำๆ ชอบฟีเจอร์ที่จัดเต็ม แล้วก็สวมใส่สบายนะ Nothing Headphone วันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์รายละเอียดนะไว้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับราคาเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าราคากี่บาทนะ เพราะว่ายังไม่เปิดตัวในไทย ลองเดาๆกันดูนะครับว่าราคาไทยจะกี่บาท หลังจากเปิดตัวเนี่ยจะมาอัปเดตราคาให้กันอีกครั้งหนึ่งดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมีคลิปของใหม่ๆมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดกัน สวัสดีครับ